ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
เทศบาลเมืองลพบุรี วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี เปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ออกหน่วยบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เช่น ทีวี ตู้เย็น พัดลม เตารีด เครื่องซักผ้า รถจักรยานยนต์ เครื่องมือการเกษตร โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2563 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ และสำหรับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชม เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีประจำสัปดาห์ ติดตามผลการปฏิบัติงาน เดินหน้าโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาล ประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์สิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายสันทนะบัวชาติ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในการประชุม ในการติดตามผลการปฏิบัติงาน ความคืบหน้าโครงการต่างๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อให้ทันต่อความต้องการของประชาชน เพื่อให้การทำงานเกิดคุณภาพ ประสิทธิภาพ มีความรวดเร็ว รวมทั้งการมอบหมายงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวถึงโครงการบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรง วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี วิทยาลัยการอาชีพชัยบาดาล วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง วิทยาลัยการอาชีพสระบุรี เป็นเรื่องดีที่ได้รับความร่วมมือกัน นำการบริการในการซ่อม ถ่ายน้ำมันเครื่อง รถจักรยานยนต์ ซ่อมมุ้งลวด เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ตัดผม ชายหญิง ฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น มีอาหารเครื่องดื่มฟรี ได้ให้บริการประชาชน ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 26 สิงหาคม 2563 เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด -19 ในการประหยัดดำรงชีพอย่างพอเพียง ตนก็ได้ประสานงานวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ในการนำช่างตัดผมจำนวน 50 คน เพื่อออกบริการตัดผมให้กับนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ส่วนการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่ชุมชนเขตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 26 ชุมชน เพื่อลดและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับรายงานจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ว่ามีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีจำนวน 4 ราย ได้มีความห่วงใยตระหนักถึงพิษภัยโรคไข้เลือดออกที่อาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ ซึ่งให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ผู้นำชุมชน อสม. ได้มีการติดตามเฝ้าระวังโรคอย่างใกล้ชิด และจากการลงพื้นที่สุ่มตรวจลูกน้ำยุงลายในภาชนะในบ้านและนอกบ้านในชุมชน ติดตามเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงมาก ต่อการระบาดของโรคไข้เลือดออก เทศบาลเมืองลพบุรี ออกพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย ตามสถานศึกษาและชุมชน เพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก เทศบาลเมืองลพบุรี ขอความร่วมมือประชาชนในชุมชนทุกหลังคาเรือน ร่วมดำเนินการดังกล่าวอย่างเข้มข้น และต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์โรคไข้เลือดออกจะสงบ ส่วนด้านการศึกษาทางนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ ได้มีแนวนโยบายในการจัดการศึกษาในหลักสูตรพัฒนาผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศ การจัดการศึกษาของโรงเรียน มีมาตรฐานที่สูงขึ้น มีการพัฒนาอาคารเรียน สถานที่อย่างต่อเนื่อง มีการจัดการเรียนการสอนปกติในโรงเรียน มีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม จุดคัดกรองเหมือนเดิม และยังคงทุ่มเทที่จะพัฒนาการศึกษาเป็นนโยบายหลัก โดยโรงเรียนเทศบาล1ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะจัดพิธีไหว้ครูวันที่ 17 กันยายน 2563 โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะจัดพิธีไหว้ครูวันที่ 3 กันยายน 2563 โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะจัดพิธีไหว้ครูวันที่ 10 กันยายน 2563 ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรียังคงนำรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน มาให้นักเรียน นักศึกษาซ่อม ตามโครงการบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชนค่ะ ที่โดมอเนกประสงค์ข้างศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรง วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี วิทยาลัยการอาชีพชัยบาดาล วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง และวิทยาลัยการอาชีพสระบุรี เปิดโครงการบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา โดยมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้นำรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เช่นพัดลม เตารีด โทรทัศน์ เครื่องซักผ้า มุ้งลวด มาให้นักเรียนนักศึกษาในโครงการได้ซ่อมกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้โครงการบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อลดรายจ่ายของประชาชน ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ เครื่องมือดำรงชีวิตประจำวัน และในครัวเรือน เพื่อบริการซ่อมรถจักรยานยนต์ อุปกรณ์การเกษตร เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เพื่อฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น ให้แก่ประชาชนนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 2563 ณ โดมอเนกประสงค์ข้างศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรง วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 วิทยาลัยสารพัดช่างลพบุรี วิทยาลัยการอาชีพชัยบาดาล วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง และวิทยาลัยการอาชีพสระบุรี โดยมีกิจกรรมบริการซ่อมเครื่องมือ เครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน โดยมีการออกใบรับงานซ่อม วิเคราะห์งานเสีย ดำเนินการซ่อม รายงานผลการซ่อม ให้คำแนะนำวิธีการใช้ การดูแลรักษาต่อผู้รับบริการ กิจกรรมบริการสร้างเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพใหม่ หรือต่อยอดอาชีพ โดยได้นำหลักสูตรในวิชาเรียนมาฝึกอบรม โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ หรือครู ร่วมกับนักเรียนนักศึกษามาให้ความรู้แก่ประชาชน สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ